เจ้าบุ๊กได้พูดถึงความฝันของตัวเองบอกว่าถ้าได้ไปจริงๆเนี่ยมันเป็นความฝันของตนเองเลยนะเพราะว่าอยากไปเล่นเจลีกอยู่แล้วนะครับบังเอิญหรือตั้งใจกันเนี่ยนะครับแหมแฟนบอลบ้านเราก็ไปแซวนะครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่ยอมกันจริงๆสำหรับเวียดนามกับเราเนี่ยนะฮะ สวัสดีครับผมชุปรัชญานะครับผู้คุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับอันนี้คลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับไปเริ่มที่ประเด็นแรกกันก่อนนะครับไปดูความเคลื่อนไหวของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยนะครับที่มีข่าวว่ากำลังเตรียมตัวที่จะบินไปร่วมทัพอุราวะเรสนะครับด้วยสัญญายืมตัวนะครับซึ่งตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยก็กำลังฟิตร่างกายรออย่างเต็มที่เลยนะครับก็เหลือแค่รอประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมฮะล่าสุดทางช่อง YouTube ของเมืองทองทีวีเนี่ยได้ทำสกู๊ปเจาะเปิดใจกับเจ้าตัวเนี่ยนะครับถึงความฝันที่จะไปค้าแข้งญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เองอย่างที่เราทราบกันนะครับเขาเองได้ไปฝึกซ้อมที่อุราวะมาสองสัปดาห์ด้วยกันนะครับโดยเจ้าตัวบอกว่าการไปฝึกซ้อมเที่ยวนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการเปิดโลกใหม่ๆเลยนะครับแถมยังชมอุราวะด้วยนะครับว่าเป็นยอดทีมนะครับมีความเป็นมืออาชีพสูงด้วยนั่นเองนะฮะโดยทางเจ้าบุ๊กเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าการไปที่นั่นเนี่ยได้ความเป็นมืออาชีพจากที่นั่นสูงมากนะตั้งแต่ก่อนซ้อมหรือว่าหลังซ้อมนะครับก่อนซ้อมก็ต้องเข้าฟิตเนสนะครับเตรียมพร้อมร่างกายของตัวเองก่อนเพื่อที่เราจะได้ลงไปซ้อมอย่างเต็มที่นะครับซึ่งในสนามเขาก็ซ้อมกันอย่างเต็มที่เลย session ที่เขาซ้อมก็เต็มที่ใส่กันหนักเลยนะครับและหลังซ้อมก็ให้นักเตะกินข้าวเลยนะครับเพราะว่าสูญเสียพลังงานไปเยอะในช่วงระหว่างซ้อมนั่นเองนะครับเจ้าบุ๊กได้พูดถึงความฝันของตัวเองบอกว่าถ้าได้ไปจริงๆเนี่ยมันเป็นความฝันของตนเองเลยนะเพราะว่าอยากไปเล่นเจลีกอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าได้ไปจริงๆจะทำให้ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเราได้รับโอกาสก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดพอตนเองได้ไปดูที่อุราวะแล้วเนี่ยแบบว่าความเป็นมืออาชีพเนี่ยเขาสูงมากเลยนะครับถ้าเราอยากไปเราก็ต้องทำให้ได้โดยเฉพาะเรื่องของสภาพร่างกายนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าบุ๊กก็ให้สัมภาษณ์นะครับก็รอติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะมีการประกาศยืนยันเมื่อไหร่สำหรับเรื่องของเอกนิษฐ์ปัญญานะครับกับอุราวะเรสนะครับก็ต้องให้ฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขา official ไปก่อนนะครับและทางฝั่งนี้ก็จะประกาศอย่างเป็นทางการต่อไปก็รอติดตามเรื่องนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะไปดูอีกประเด็นหนึ่งครับคุณผู้ชมครับไปที่เวียดนามกันหน่อยนะฮะล่าสุดนะมีข่าวใหญ่เรื่องของตลาดซื้อขายเหมือนกับไทยลีกเลยนะครับเมื่อสโมสรคองอันฮานอย เอฟ ซี เนี่ยทีมน้องใหม่วีลีกนะครับได้จัดการคว้าตัวซูเปอร์สตาร์นะครับเหงียนกวางไฮมาร่วมทัพนะครับหลังจากที่ไปค้าแข้งลีกฝรั่งเศสนั่นเองนะครับแต่ปรากฏว่านะครับโดนแซวซะอย่างนั้นเลยนะครับเมื่อโปสเตอร์การเปิดตัวของเหงียนกวางไฮเนี่ยที่ลวดลายกราฟิกเนี่ยเหมือนการ์ตูนมันดูคล้ายๆกับของ บี จี นะครับที่เปิดตัวชนาธิปไปเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับชนิดที่ว่าแบบแทบแยกไม่ออกเลยนะครับว่าอาจจะมี inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจจากเราไปหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมลองพิจารณาดูแล้วกันจากภาพนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะ ก็เท่านั้นแหละครับเปิดตัวออกไปนี่ก็เป็นเรื่องทันทีนะครับแม่ก็ไม่รอดสายตาแน่นอนนะครับจากเกรียนคีย์บอร์ดฟุตบอลไทยนะครับก็ไปเม้นแซวกันยับเยินเลยนะครับส่วนใหญ่ก็แซวกันว่าโอ้โหทำไมดูคล้ายๆเลยนะครับไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงนะครับบังเอิญหรือตั้งใจกันเนี่ยนะครับแหมแฟนบอลบ้านเราก็ไปแซวนะครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่ยอมกันจริงๆสำหรับเวียดนามกับเราเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับแซวกันเล็กๆน้อยๆขำๆกันไปนะคุณผู้ชมฮะสำหรับคองอันฮานอย เอฟ ซี ที่เหงียนกวางไฮเขาเลือกย้ายกลับมาร่วมทีมเนี่ยต้องบอกเลยว่าผลงานตอนนี้ไม่ธรรมดานะฮะคุณผู้ชมฮะปัจจุบันรั้งรองจ่าฝูงในศึกวีลีก สองพันยี่สิบสาม อยู่นะครับเตะไปแล้ว สิบเอ็ด เกมก็เก็บได้ถึง ยี่สิบเอ็ด คะแนนด้วยกันนะครับตามหลังจ่าฝูงอย่างทันเฮา เอฟ ซี อยู่ สอง คะแนนด้วยกันก็รอดูผลงานของเหงียนกวางไฮจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้หรือเปล่าเพราะว่าไปค้าแข้งที่ลีกเดิมของฝรั่งเศสก็โอ้โหไม่ได้มีโอกาสโชว์ฟอร์มแล้วก็เขาเรียกว่าหลุดวงโคจรไปเลยนั่นเองนะสำหรับเหงียนกวางไฮมาเที่ยวนี้ได้กลับมาเล่นวีลีกก็น่าติดตามดูว่าจะเรียกฟอร์มได้หรือเปล่านะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับชูปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ